ใครจะไปคิดว่าแค่เปลี่ยนพื้นแต่เหมือนได้บ้านใหม่ ตอนแรกก็ลังเลอยู่นานไม่กล้าปูบ้างอะไรบ้างปัญหาเยอะแยะ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจปูนะคะ และเนี่ยก็เป็นพื้นบ้านเก่าของสบายเองทุกคนปัญหาที่เจอตลอดเลยก็คือยาแนวเขาจะเปลี่ยนสี มันเลยทำให้บ้านของสบายนะคะ ดูเก่าดูโทรมมาก สุดท้ายก็เลยตัดสินใจปูพื้น สบายเลือกปูเป็นพื้น SPC นะคะ จากแบรนด์ Leowood ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นใหม่รุ่น Prestige นะคะ เขาจะมีโฟมในตัวนะคะ แล้วก็สีที่สบายเลือกใช้นะคะ เป็นสี Light beige นะคะ ตัวเนี้ยจะบอกว่าละมุนมากๆ ทนชื้นกันปลวก 100% การดูแลก็รักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ ที่สำคัญเลยทุกคนทนความร้อนไม่ลามไฟ และติดตั้งง่ายด้วยระบบคลิกล็อกนะคะ แล้วพี่ช่างนะคะ เขาแบบมืออาชีพมากปูบ้านสวยภายใน1วันเลยทุกคน เปลี่ยนบ้านเก่าๆโทรมๆให้เป็นบ้านใหม่ทันที คือจะบอกว่าสีสวยลายชัดถูกใจสุดๆ ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่เลือกปูพื้นใหม่